APEC CEO Summit คาดเงินสะพัด สองหมื่น ล้านบาท นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกร เปิดเผยถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพเอเปกของประเทศไทยในสัปดาห์นี้ ซึ่งภาคเอกชนได้มีการประชุมและจัดการสัมมนาที่สำคัญ เช่นเดียวกับภาครัฐ โดยงานใหญ่ของฝั่งภาคเอกชนที่กกรเป็นเจ้าภาพ คือการประชุม APEC CEO Summit ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นระหว่างนักธุรกิจชั้นนำของเอเปกจาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ โดยจะมีการเชิญผู้นำและบุคคลสำคัญระดับโลก ทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อต่างๆ ซึ่งขณะนี้ได้รับการตอบรับจากผู้นำเป็นจำนวนมาก โดยเป้าหมายหลักของการจัดงานครั้งนี้ คือการส่งเสริมการเปิดเขตเสรีการค้า และการลงทุนรวมถึงความร่วมมือด้านสังคม และการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งนี้จะช่วยเปิดโอกาสด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวให้แก่ผู้ประกอบการและคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรวมตัวของผู้นำบุคคลสำคัญรวมทั้ง ซี อี โอ จากทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชนระดับโลกที่ได้รับการเรียนเชิญเข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางธุรกิจในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงทิศทางเศรษฐกิจของโลกค่ะสำหรับโอกาสของคนไทยและเศรษฐกิจไทยนั้น การเป็นเจ้าภาพจัดประชุม APEC CEO Summit สองพันยี่สิบสอง จะช่วยให้ไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้าที่เพิ่มมากขึ้น และมีการพัฒนาระบบเพื่อการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุน การลดและยกเลิกปัญหาอุปสรรคทางการค้า รวมทั้งการเสริมสร้างศักยภาพทางการแข่งขันของผู้ประกอบการขนาดกลาง ขนาดย่อม และรายย่อยของไทย ให้เข้าสู่ระบบการค้าโลกได้ เป็นการสนับสนุนการนำไปสู่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคค่ะ